สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ในเนื้อหาเรื่องสถิติ วันนี้นักเรียนอยู่กับครูดิว ครูรุ่งโรจน์ติดมาจากโรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับในครั้งที่แล้วครูได้ชวนพวกเราพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับตารางแจกแจงความถี่แล้ว ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของการแจกแจงความถี่ของข้อมูล แต่ในการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยการแจกแจงความถี่นั้น นอกจากการใช้ตารางแล้วเรายังสามารถแจกแจงความถี่ของข้อมูลโดยการใช้กราฟได้อีกนะครับ เมื่อตอนคาบที่แล้วครูได้มีการพูดเปรยๆไปบ้าง ว่าเราจะใช้กราฟที่มีชื่อเรียกว่า ฮิสโตแกรม จำได้ใช่ไหมครับ ในวันนี้เราจะมาคุยกันถึงรายละเอียดของฮิสโตแกรมกัน ฮิสโตแกรมหรือในบางสำนักอาจจะพูดว่าฮิสโตแกรมซึ่งมีความหมายเหมือนกันนะครับ ทั้งสองอันนี้หมายถึงการแจกแจงความถี่ของข้อมูลโดยการใช้กราฟแท่ง จะไม่เหมือนกับแผนภูมิแท่งที่นักเรียนเคยเรียนมานะครับ โดยฮิสโตแกรมนี้จะใช้แสดงความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลว่ามีการกระจายแบบใด บางข้อมูลอาจจะมีการจัดกันเป็นกลุ่มกองกันอยู่ชัดเจน ยกตัวอย่างเช่นฮิสโตแกรมนี้นะครับ จะเห็นไหมครับว่าตัวอย่างที่หยิบยกมานี้ แท่งที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากจะมีการติดกัน ไม่ได้มีการแยกห่างออกจากกันเหมือนแผนภูมิแท่งที่นักเรียนเคยเรียนกันมาใช่ไหมครับ ทีนี้แหละครับ เราจะมาลองสร้างฮิสโตแกรมจากข้อมูลที่ครูจะนำมาให้ แต่ก่อนที่นักเรียนจะสร้างฮิสโตแกรมได้ นักเรียนต้องรู้ก่อนว่าฮิสโตแกรมมีแบบไหนบ้าง ฮิสโตแกรมจริงๆแล้วไม่ได้มีแบบเดียวนะครับ เพราะฮิสโตแกรมจะแบ่งอยู่ด้วยกัน 2 ลักษณะใหญ่ๆด้วยกัน คือจากที่เราได้เคยศึกษากันมาว่าในการสร้างตารางแจกแจงความถี่แบบจัดกลุ่ม จะพบว่ามีบางตัวอย่างที่ความกว้างของแต่ละอันตรภาคชั้นอาจจะเท่ากัน หรืออาจจะไม่เท่ากัน จำได้ใช่ไหมครับ เหมือนกันครับฮิสโตแกรมเราจะแบ่งจากความกว้างของอันตรภาคชั้น ถ้าความกว้างเท่ากันหมด ก็จะมีฮิสโตแกรมแบบหนึ่ง ถ้าความกว้างไม่เท่ากัน วิธีสร้างก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เราค่อยๆศึกษารายละเอียดกันไปนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่แบบแรกครับฮิสโตแกรมโดยพื้นฐานแล้วทุกๆแบบจะมีขั้นตอนเบื้องต้นคือ 1. เราต้องหาให้ได้ก่อนว่าขอบบนและขอบล่างของแต่ละอันตรภาคชั้นเป็นเท่าไหร่ แต่ในบางสำนักก็อาจจะมีการหาจุดกึ่งกลางชั้น เพื่อใช้ในการสร้างฮิสโตแกรมก็ได้ ซึ่งครูจะมีตัวอย่างให้ดูเหมือนกันนะครับ พอเราได้ขอบบนและขอบล่างของแต่ละอันตรภาคชั้นแล้ว ในขั้นต่อไป เราจะมาเริ่มกำหนดแกนพิกัดฉาก ถ้าอย่างนั้นครูต้องทบทวนกันเสียหน่อย ขอบล่างและขอบบนของแต่ละอันตรภาคชั้น นักเรียนจะหาได้อย่างไรครับ ขอบล่างจะหาได้จากขีดจำกัดล่างของชั้นนั้น บวกกับขีดจำกัดบนของชั้นที่อยู่ก่อนหน้า บวกกันได้เท่าไหร่ก็หารด้วย 2 เราก็จะได้ขอบล่างของอันตรภาคชั้นนั้น ในขณะที่ขอบบนจะเกิดจากขีดจำกัดบนของชั้นนั้น บวกกับขีดจำกัดล่างของชั้นที่อยู่ถัดไป บวกได้เท่าไหร่หารด้วย 2 ก็จะได้ขอบบนของอันตรภาคชั้นนั้นทันทีนะครับ หลังจากหาขอบบนขอบล่างเสร็จ เราก็จะมาเริ่มสร้างแกนพิกัดฉากกัน เพื่อใช้ในการสร้างฮิสโตแกรม แกนนอนเราจะแทนแกนของข้อมูล ในขณะที่แกนตั้งจะใช้แทนความถี่ของข้อมูลนะครับ ขั้นที่ 3 เราจะเริ่มเขียนแท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยกำหนดให้ความกว้างเท่ากับความกว้างของแต่ละอันตรภาคชั้นได้เลย ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เราจะต้องมาคุยในรายละเอียดว่าถ้าความกว้างเท่ากันจะเป็นอย่างไร ถ้าไม่เท่ากันจะเป็นอย่างไร แต่ขั้นที่ 4 ครับ ประเด็นอยู่ที่ตรงนี้ครับ หาความสูงของแท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตรงนี้แหละครับคือข้อสังเกต เพราะจะมีผลถ้าความกว้างแตกต่างกัน แต่ในวันนี้เราจะมาคุยในรายละเอียดของฮิสโตแกรมที่มีความกว้างเท่ากันทุกอันตรภาคชั้นครับ ถ้าความกว้างของแต่ละอันตรภาคชั้นเท่ากันหมด เราจะให้ความสูงของแต่ละแท่งนั้นเท่ากับความถี่ของชั้นนั้นได้เลยครับ ลองมาดูที่ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับ จากตารางแจกแจงความถี่ของน้ำหนักนักเรียนจำนวน 38 คน ให้เขียนแสดงการแจกแจงความถี่ด้วยฮิสโตแกรม มาลองดูตารางนะครับ ตารางจะเห็นว่าแต่ละช่องนะครับ แต่ละแถวจะเป็นอันตรภาคชั้น มีช่วงน้ำหนักต่างๆ เราลองสังเกตดูนะครับ 35-39 40-44 45-49 50-54 55-59 ถ้านักเรียนคนไหนมีความชำนาญในเรื่องของการหาความกว้างของแต่ละอันตรภาคชั้นจะทราบได้ทันที ว่าทุกอันตรภาคชั้นมีความกว้างเท่ากันหมด และถ้ายิ่งดีไปกว่านั้น นักเรียนจะต้องตอบได้ว่าความกว้างของทุกอันตรภาคชั้นเท่ากับ 5 ถูกไหมครับ พอเราได้ความกว้างมาแล้วอุ่นใจแน่นอนว่าความสูงของแต่ละแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากนั้นจะต้องแทนด้วยความถี่ แต่เราไม่ต้องรีบครับ ค่อยๆไปทีละขั้นตอน ขั้นตอนแรกเหมือนเดิมครับ หาขอบบนและขอบล่างให้ได้ แต่เพื่อความอุ่นใจเรากำหนดไปเลยว่าแกนนอนคือน้ำหนัก และแกนตั้งคือความถี่เขียนทดไว้ได้เลยนะครับ จากนั้นเราไปลุยกันต่อที่ขอบบนและขอบล่าง หรือจะเรียกว่าขอบล่างหรือขอบบนก็ได้นะครับตามถนัดทบทวนกันก่อนขอบล่างอย่างที่เห็นในอันตรภาคชั้นที่มีค่าน้อยสุดจะเห็นว่าเรามีความยุ่งยากในการหาขอบล่างนะครับแต่อย่าลืมว่าในการหาขอบล่างของอันตรภาคชั้นที่มีค่าน้อยสุดเราจะทำเสมือนว่ามีชั้นที่อยู่ก่อนหน้านะครับหรือบางคนอาจจะใช้เรื่องของการสังเกตในการสรุปได้ว่าขอบล่างของอันตรภาคชั้นที่มีค่าน้อยสุดเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ถ้าในพูดตามหลักคณิตศาสตร์เราจะทำเสมือนว่ามีชั้นที่อยู่ก่อนหน้าอันตรภาคชั้นที่มีค่าน้อยสุดถ้าเช่นนั้นจะขอเริ่มหาขอบล่างกันเลยนะครับ หาขอบล่างของชั้นที่เราหาได้แน่นอนดีกว่าเริ่มที่อันตรภาคชั้น 40 ถึง 44 เกิดจากขีดจำกัดล่างของชั้นนั้นบวกด้วยขีดจำกัดบนของชั้นก่อนหน้าแล้วหารด้วย 2 แสดงว่าขอบล่างของชั้นนี้จะได้เป็น 40 บวก 39 แล้วหารด้วย 2 ผลลัพธ์ออกมาเป็น 39.5 นั่นเองนะครับเช่นกันขอบล่างของชั้นนั้นจะเป็นขอบบนของชั้นก่อนหน้า ถ้าสังเกตทำกันมานะครับจะรู้ว่าเราสามารถสรุปเช่นนี้ได้เลยแสดงว่าขอบบนของอันตรภาคชั้น 35 ถึง 39 ก็ต้องเป็น 39.5 เหมือนกันจากนั้นนะครับอันตรภาคชั้นถัดไป 45 ถึง 49 ขอบล่างครับได้เป็น 44.5 รวดเร็วเลยนะครับเช่นกันนะครับในเมื่อขอบล่างของอันตรภาคชั้น 45 ถึง 49 เป็น 44.5 แสดงว่าขอบบนของชั้นก่อนหน้าก็ต้องเป็น 44.5 ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็จะได้คำตอบออกมาตามที่ครูได้แสดงให้ดูนี้นะครับ ตอนนี้เราได้ขอบบนและขอบล่างของอันตรภาคชั้นที่เราหาได้แน่นอนเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ครูเว้นไว้2ช่อง ขอบล่างของอันตรภาคชั้นที่มีค่าน้อยสุดและขอบบนของอันตรภาคชั้นที่มีค่ามากสุดนักเรียนเห็นใช่ไหมครับว่าครูเว้นไว้อยู่ เพราะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้อีกสักรอบหนึ่ง อันตรภาคชั้น 35 ถึง 39 เป็นอันตรภาคชั้นที่มีค่าน้อยสุด ไม่มีชั้นไหนอยู่ก่อนแล้วแต่อย่างที่บอกเราจะหาขอบล่างของอันตรภาคชั้นนี้ได้เราต้องทำเสมือนว่ามีชั้นที่อยู่ก่อนหน้า ซึ่งชั้นที่อยู่ก่อนหน้าเราจะสมมุติอย่างไร ให้ดูในทุกอันตรภาคชั้นที่ปรากฏในตารางครับ จะเห็นว่าทุกอันตรภาคชั้นเป็นจำนวนเต็มสังเกตได้จากขีดจำกัดทั้งขีดจำกัดบนและขีดจำกัดล่าง นั่นหมายความว่าเราจะสมมุติว่าชั้นก่อนหน้าคืออันตรภาคชั้น 30 ถึง 34 นั่นเอง แปลว่าเราจะได้ขอบล่างออกมาเป็น 34.5 นั่นเองครับ ตามทันนะครับ ส่วนในเรื่องการคำนวณนักเรียนสามารถไปคำนวณด้านนอกได้เลยนะครับ และสุดท้ายขอบบนของอันตรภาคชั้นที่มีค่าสูงสุด 59 อย่างที่เห็นนะครับ สูงที่สุดแล้วนะครับ แสดงว่าเราก็ต้องสมมุติอันตรภาคชั้นที่สูงกว่านั้นและทำเสมือนว่ามี นั่นหมายความว่าอันตรภาคชั้นที่สูงกว่านั้นก็ต้องเป็น 60 ถึง 64 นั่นเอง และเราก็จะได้ทันทีว่าขอบบนของอันตรภาคชั้นนี้คือ 59.5 นั่นเองนะครับ ทุกคนยังตามทันอยู่นะครับ ถือว่าตอนนี้เราได้ขอบล่างและขอบบนของทุกๆอันตรภาคชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้แหละพอเราได้ขอบล่าง เราได้ขอบบน เราได้แกนนอน เราได้แกนตั้งและยังรู้ความกว้างของแต่ละอันตรภาคชั้นแล้ว เราจะนำทั้งหมดนี้มาสร้างฮิสโตแกรมกัน พร้อมแล้วนะครับ เริ่มเลยนะครับ สิ่งแรกเหมือนเดิมครับ เราต้องมีแกนพิกัดฉากเสียก่อน แกนพิกัดฉากเหมือนเดิมนะครับ เราเคยสร้างกันมา จะเห็นว่าแกน x และแกน y หรือแกนนอนกับแกนตั้งเนี่ยจะตัดกันที่จุดพิกัด 0 0 ถูกไหมครับ ทีนี้ข้อมูลของเราที่เป็นแกนนอนและแกนตั้ง โดยที่แกนนอนเรากำหนดเลยครับว่าเป็นน้ำหนักและแกนตั้งเป็นความถี่ จะพบว่าข้อมูลของน้ำหนักเนี่ยเริ่มที่ 35 แต่เราคงไม่เขียนหรอกครับตั้งแต่ 0 1 2 3 4 ไล่มาเรื่อยๆจนถึง 35 เราจะใช้วิธีการย่นย่อโดยการขีดเป็นเส้นในลักษณะนี้นะครับ อาจจะไม่ต้องหยักเท่าจำนวนที่ครูเขียนมาให้ก็ได้ อาจจะหยักน้อยหยักมากแล้วแต่ จินตนาการของนักเรียนได้เลยนะครับ ทีนี้แหละครับเราจะมาเริ่มกำหนดว่าแกนแนวนอนกับแกนตั้งจะมีพิกัดเป็นอย่างไร เริ่มกันเลยนะครับ อย่างที่เห็นขอบล่างและขอบบนเป็นส่วนหนึ่งของน้ำหนัก แสดงว่าเราก็ต้องกำหนดพิกัดบนน้ำหนัก ก็จะได้ออกมาตามนี้นะครับ ได้ออกมาเป็น 6 เส้นเท่ากันนะครับ เราจะมาเริ่มกำหนดแกนนอนนะครับว่าแต่ละพิกัดแทนตัวเลขอะไร เริ่มที่เส้นแรกคือขอบล่างของอันตรภาคชั้นแรกคือ 35-39 กิโลกรัม ก็เขียนไปเลยว่าเป็น 34.5 ถูกไหมครับ แล้วเราก็ไล่ไปเรื่อยๆจนครบ ก็จะได้ออกมาเป็นตัวเลขดังนี้นะครับ ต่อมาครับแกนตั้งหรือว่าความถี่ เราก็สังเกตจำนวนนะครับว่ามีตัวเลขแบบไหนบ้าง อย่างที่เห็นมีทั้งเลขคู่และเลขคี่ถูกไหมครับ ทีนี้เราก็มาดูความถี่สูงสุดกัน สูงสุดของตารางนี้คือ 12 สูงสุดคือ 12 มีทั้งเลขคู่เลขคี่ ฉะนั้นเราก็สมมุติว่ามีทั้งหมด 12 แล้วกันมากสุดเท่าที่เราจะทำได้ ก็ขีดไปเลยครับ สมมุติไปเลย จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ โดยที่ครูจะให้ความสำคัญกับเลขคู่มากกว่านะครับเพื่อที่เราจะได้เห็นชัดเจนจากนั้นเราก็จะมาเริ่มสร้างแท่งสี่เหลี่ยมกันเลยนะครับแท่งแรกโจทย์บอกแล้วอันตรภาคชั้น 35-39 หรือก็คือแท่งสี่เหลี่ยมที่อยู่บนขอบล่าง 34.5 และขอบบน 39.5 มีความถี่เป็น 5 แสดงว่าแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากของเราจะต้องสูงถึงตรงลูกศรสีเหลืองนี้ ตามทันนะครับจากนั้นเราก็จะทำในลักษณะเช่นนี้กับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เหลือทั้งหมดนะครับแท่งที่2อยู่ระหว่างขอบล่าง 39.5 ถึงขอบบน 44.5 นั่นก็คืออันตรภาคชั้น 40 ถึง 44 นั่นเองมีความถี่เป็น 12 ตามทันนะครับมีความถี่เป็น 12 ก็คือแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือแท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้าของเราจะต้องสูงถึงตรงนี้ เราก็จัดการสร้างไปเลยครับทำเช่นนี้นะครับไปเรื่อยๆแท่งต่อมา 44.5 ถึง 49.5 ขอบบนและขอบล่างนะครับมีความถี่เป็น 7 ก็จะได้ออกมาเป็นแท่งนี้เลยนะครับถัดมาครับ 49.5 ถึง 54.5 มีความถี่เป็น 11 พอได้ความถี่เป็น 11 ก็จัดมาเลยครับสุดท้าย 54.5 ถึง 59.5 ความถี่เป็น 3 พอได้ความถี่เป็น 3 เราก็จัดการสร้างเลยครับนักเรียนอาจจะไม่จำเป็นต้องเขียนลูกศรสีเหลืองที่ปรากฏในแต่ละครั้งเหมือนที่ครูแสดงให้ดูก็ได้นะครับนักเรียนสร้างฮิสโตแกรมแบบปกติได้เลย วาดสี่เหลี่ยมมุมฉากเหมือนเดิมได้เลยนะครับและเราก็จะได้ออกมาเป็นฮิสโตแกรมหน้าตาแบบนี้เลยเรียบร้อยไม่ยากนะครับสำหรับการสร้างฮิสโตแกรมโดยใช้ขอบบนและขอบล่างอย่างที่เห็นนะครับทุกแท่งมีความกว้างเท่ากันหมด ตัวอย่างถัดมาครับจากตารางแจกแจงความถี่ของอายุการทำงานของพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งจำนวน 50 คน จงสร้างฮิสโตแกรมแสดงข้อมูลที่กำหนดให้นี้อย่างที่เห็นนะครับเหมือนเดิมเขาให้มาเป็นช่วงอันตรภาคชั้นแบบนี้เรามาลองหาความกว้างกันสักหน่อยละกัน 12 ถึง 15 16 ถึง 19 20 ถึง 23 24 ถึง 27 และ 28 ถึง 31 นะครับ ความกว้างเป็น 4 โอเคทุกชั้นกว้างเท่ากันหมดทีนี้เรากลับมาที่เรื่องเดิมเลยครับตามขั้นตอนที่เราเคยทำกันมาในการสร้างฮิสโตแกรมกำหนดไปเลยนะครับในเมื่อเรารู้แล้วว่าแต่ละอันตรภาคชั้นมีความกว้างเท่าไหร่ความถี่เป็นเท่าไหร่และพอเราสรุปได้ว่าทุกชั้นกว้างเท่ากันแปลว่าอันตรภาคชั้นที่เราได้มานี้กำหนดได้เลยว่าเป็นแกนนอนในขณะที่ความถี่ก็กำหนดได้เลยว่าเป็นแกนตั้งจากนั้นเราก็จะมาเริ่มหาขอบล่างและขอบบนเหมือนเดิมนะครับ ขอบล่าง เหมือนเดิมครับไม่รู้จะหาจากตรงไหนหาที่อันตรภาคชั้นที่เราหาได้เสียก่อน 16 ถึง 19 ปี เราหาขอบล่างได้แน่ๆนะครับเพราะมีชั้นที่อยู่ก่อนหน้าคือ 15 15 บวก 16 หารด้วย 2 เป็น 15.5 นั่นเอง แปลว่าขอบบนของชั้นที่อยู่ก่อนหน้าก็ต้องเป็น 15.5 ในส่วนนี้นะครับนักเรียนน่าจะทำกันได้เนาะฉะนั้นครูจะแสดงคำตอบของขอบล่างและขอบบนในอันตรภาคชั้นที่พวกเราน่าจะหากันได้นะครับออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับทุกคนน่าจะได้ขอบล่างและขอบบนของอันตรภาคชั้นที่คำนวณได้แน่ๆเป็นดังนี้นะครับทีนี้เราก็จะเหลือ2ช่องเหมือนเดิมเราก็จะทบทวนเหมือนเดิมครับว่าขอบล่างของอันตรภาคชั้นที่มีค่าน้อยสุดจะหาได้จากการสมมุติว่ามีชั้นที่อยู่ก่อนหน้านั้นซึ่งเหมือนเดิมครับข้อมูลใจดีใจดีเป็นจำนวนเต็มมาให้แสดงว่าขีดจำกัดบนของชั้นที่อยู่ก่อนหน้าก็ต้องเป็นจำนวนเต็มที่อยู่ก่อน12นั่นคือ11ใช่ไหมครับฉะนั้นเราก็จะได้ทันทีว่าขอบล่างของอันตรภาคชั้นบนสุดที่อยู่แรกนะครับก็คือ 11.5 นั่นเอง และสุดท้ายขอบบนนะครับขอบบนนักเรียนก็จะคำนวณได้เช่นกันด้วยแนวคิดเดียวกันออกมาเป็น 31.5 เรียบร้อยนะครับข้อมูลทุกอย่างครบแล้วสร้างฮิสโตแกรมกันเถอะนะครับ เหมือนเดิมนะครับเรากำหนดแกนนอนและแกนตั้งตามที่เรากำหนดได้เลยว่าแกนนอนคืออายุการทำงานแกนตั้งคือความถี่นั่นเอง จากนั้นนะครับพอเรากำหนดแกนเรียบร้อยเราก็มาสร้างพิกัดบนแต่ละแกนกันโดยที่แกนนอนเราจะกำหนดพิกัดแทนด้วยขอบบนและขอบล่างนะครับโดยอย่างที่เห็นค่าที่เราได้มาเราก็มาสร้างรอยขีดนะครับออกมาเป็นดังนี้ขอบล่างจะมีตั้งแต่ 11.5 15.5 19.5 23.5 27.5 และขอบบนของอันตรภาคชั้นที่อยู่บนสุดหรือก็คือน้อยสุดนั่นคือ 31.5 นะครับในขณะที่ความถี่เหมือนเดิมดูก่อนว่าความถี่นั้นมีค่ามากสุดเท่าไหร่ปรากฏเลขลักษณะไหนบ้างนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับมีทั้งเลขคู่มีทั้งเลขคี่และสูงสุดคือ 15 นักเรียนก็กำหนดได้เลยครับแต่ว่าระยะห่างต้องเท่ากันด้วยสำคัญนะครับการสร้างกราฟทุกชนิดถ้ามีการระบุระยะห่างของข้อมูลที่เท่ากันต้องสร้างระยะห่างให้เท่ากันด้วยนะครับนักเรียนจะมาลักไก่ขีดตามใจของนักเรียนไม่ได้นะครับจากนั้นเราจะมาเริ่มสร้างฮิสโตแกรมกันเลยโดยการสร้างแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากทีละแท่งนะครับแท่งแรกอยู่ระหว่างขอบล่าง 11.5 และขอบบน 15.5 ซึ่งมีความถี่เป็น 6 นะครับ พอมีความถี่เป็น 6 แปลว่าอยู่ตรงนี้ ความสูงก็ต้องอยู่ในระดับนี้นะครับได้ออกมาเป็นแท่งนี้ ทำเหมือนเดิมเลยครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแท่งถัดมาความถี่เป็น 11 แท่งที่ 2 มีความถี่เป็น 11 นะครับ แท่งต่อมาครับอยู่ระหว่าง 19.5 ถึง 23.5 ก็มีความสูงอยู่ที่ 15 ได้ออกมาเป็น แบบนี้นะครับ ต่อมาครับความถี่ 12 ของอันตรภาคชั้น 24-27 นั่นคืออยู่ระหว่างขอบล่าง 23.5 และขอบบน 27.5 ก็จะได้ออกมาเป็นแท่งถัดมานี้เลยนะครับและสุดท้าย 27.5 ถึง 31.5 มีความถี่เป็น 6 นะครับได้ออกมาดังนี้นะครับ เรียบร้อยครบถ้วน อย่างที่เห็นฮิสโตแกรมของเราแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากทุกแท่งต้องติดกัน ไม่อยู่ห่างกันนะครับ ทีนี้ เมื่อตอนต้นชั่วโมงครูได้บอกไปแล้วว่าฮิสโตแกรมสามารถสร้างได้ 2 แบบคือใช้ขอบบนขอบล่างและใช้จุดกึ่งกลางชั้นลองดูสิครับว่าเราจะสามารถสร้างโดยใช้จุดกึ่งกลางชั้นได้หรือเปล่าโดยพิจารณาจากตัวอย่างที่ 3 นี้นะครับตัวอย่างที่ 3 นะครับถ้าเราสังเกตดูข้อมูลณตอนนี้เป็นตารางแจกแจงความถี่แสดงจำนวนบุตรสมาชิกในครอบครัวนะครับ20 ครอบครัวนั่นคือเขาสำรวจ 20 ครอบครัวว่าในแต่ละครอบครัวมีบุตรกี่คน อย่างที่เห็น ข้อมูลเป็นแบบแจกแจงความถี่ถูกต้องไหมครับแต่เป็นแบบไม่จัดกลุ่มเพราะมีการแยกออกมาเลยว่าบุตร1คน2คน3คน4คนและ5คนแต่ละกลุ่มนี้มีความถี่เป็นเท่าไหร่แต่ถามว่าทำเหมือนเดิมได้ไหมใช้ขอบบนขอบล่างก็ทำได้เพราะอย่างที่เห็นทุกแถวมีความกว้างของแต่ละชั้นเป็น 1 นั่นเองนะครับลองทำในลักษณะปกติดูนะครับหาขอบบนขอบล่างนะครับด้วยความรวดเร็วเลยนะครับจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งวิธีการหาขอบบนและขอบล่างนักเรียนต้องทบทวนอีกรอบนะครับว่าหามายังไงและเช่นเดียวกันขอบล่างของอันตรภาคชั้นที่มีค่าน้อยสุดขอบบนของอันตรภาคชั้นที่มีค่ามากสุดนักเรียนก็สมมุติเสมือนว่ามีชั้นที่อยู่ก่อนหน้านั้นหรือชั้นที่อยู่ถัดไปเหมือนเดิมได้เลยนะครับจะได้ขอบล่างและขอบบนออกมาดังนี้ จากนั้นเราก็สร้างฮิสโตแกรมได้เลยนะครับอย่างที่เห็นนะครับความถี่ของเรามีจำนวนไม่มาก ความกว้างหรือว่าจำนวนบุตรนะครับที่อยู่บนแกนนอนเริ่มตั้งแต่1ถึง5แปลว่าเราไม่จำเป็นต้องย่นย่อกราฟนะครับ ก็กำหนดได้เลยว่าแกนนอนมีขอบล่างเป็น 0.5 ก็คือน้อยสุดนะครับและมากสุดคือ 5.5 ในขณะที่ความถี่น้อยสุดคือ 2 มากสุดคือ 8 เราก็สมมุติไล่ตั้งแต่1ถึง8ได้เลย ครูแถมให้มากสุดถึง 10 แล้วกัน แล้วเราก็มาสร้างแบบปกติเลยครับเหมือนเดิมแถวแรกจำนวนบุตร1คนความถี่เป็น3แปลว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากที่อยู่ระหว่างขอบล่าง 0.5 ถึงขอบบน 1.5 จะมีความสูงเป็น 3 ตามทันนะครับถัดมาเลยครับขอบล่าง 1.5 ถึงขอบบน 2.5 ความถี่เป็น 8 ก็ได้แท่งนี้นะครับทำเหมือนเดิมเลยครับเช่นนี้ไปเรื่อยๆนักเรียนก็จะได้ฮิสโตแกรมที่เสร็จสมบูรณ์ทันทีนะครับ นี่คือวิธีการสร้างโดยพิจารณาจากขอบล่างและขอบบนของแต่ละอันตรภาคชั้นนะครับ ทีนี้ตัวอย่างนี้น่าสนใจเพราะไม่ได้เป็นแบบจัดกลุ่ม นะครับจะมาลองดูซิว่าถ้าจะขอสร้างโดยใช้จุดกึ่งกลางชั้นจะออกมาเป็นแบบไหนจะต่างจากแบบนี้ไหมนะครับสิ่งแรกที่เรารู้ได้ทันทีก็คือทุกชั้นกว้างเท่ากันแปลว่าเราสมมุติเหมือนเดิมได้เลยแกนนอนแกนตั้งเหมือนเดิมในขณะที่จุดกึ่งกลางชั้นทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วนะครับข้อมูลแต่ละแถวอย่างที่เห็นบุตร1คน2คนไปจนถึง5คนจุดกึ่งกลางชั้นมีอยู่แล้วก็คือ ข้อมูลนั้นแหละครับแปลว่าจำนวนบุตร1คนก็จะมีจุดกึ่งกลางชั้นเป็น 1 บุตร2คนก็มีจุดกึ่งกลางชั้นเป็น2เป็น3เป็น4เป็น5เป็นเช่นนี้ไปจนครบนะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับก็ลองสร้างกันดูมันจะมีความยุ่งยากมากน้อยแค่ไหนก็มาลองดูนะครับ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมแกนนอนแกนตั้งแต่จะต่างกันตรงที่พิกัดของแกนนอนนี่แหละครับเพราะ1 2 3 4 5เป็นจุดกึ่งกลางชั้นแปลว่าแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากของเราต้องอยู่ตรงกลางระหว่างเส้น ตามทันนะครับและในขณะเดียวกันความกว้างก็ต้องเป็น1นั่นหมายความว่าแต่ละแท่งจะต้องติดกันและแต่ละแท่งจะต้องอยู่ ตรงกลางจุดกึ่งกลางชั้นด้วยอาจจะยุ่งยากนิดนึงลองดูนะครับมาเริ่มกันที่แท่งแรกครับจำนวนบุตร1คนความถี่เป็น3เราก็จะได้ออกมาเป็นแท่งแบบนี้เห็นไหมครับ จุดกึ่งกลางชั้นต้องอยู่กึ่งกลางของแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้นะครับแท่งต่อมาครับจำนวนบุตร2คนความถี่เป็น8เห็นไหมครับยังคงเหมือนเดิมนะครับแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากต้องติดกัน และแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากต้องอยู่ตรงกลางของจุดกึ่งกลางชั้นนั้นด้วยนะครับ ทำในลักษณะเดียวกันเลยครับ เรียบร้อยนะครับอย่างที่เห็นนะครับลักษณะกราฟถ้านักเรียนนำไปเทียบกับเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่าเหมือนกัน แต่ต่างกันแค่ว่าเราใช้จุดกึ่งกลางชั้นนั่นเองซึ่งถ้านักเรียนศึกษาเพิ่มเติมไปอีกนะครับจะพบว่าการสร้างโดยใช้จุดกึ่งกลางชั้นจะมีประโยชน์มากกับการสร้างสิ่งที่เรียกว่ารูปหลายเหลี่ยมสรุปง่ายๆการสร้างโดยใช้ขอบบนขอบล่างจะสะดวกสำหรับเรามากกว่านะครับแต่ครูก็พยายามยกมาทั้งสองแบบ และนี่ก็คือฮิสโตแกรมของข้อมูลที่มีความกว้างเท่ากัน ครั้งหน้าเราจะมาลองดูกันว่าฮิสโตแกรมของข้อมูลที่มีความกว้างของแต่ละชั้นไม่เท่ากันจะสร้างยังไงยุ่งยากมากน้อยแค่ไหนสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราดูกันที่ตัวอย่างที่ 1 เลยครับ ตัวอย่างที่ 1 จงเติมไม่ใช่เจิมนะเติมตารางแจกแจงความถี่ให้สอดคล้องกับแผนภาพ หรือในที่นี้ก็คือ ฮิสโตแกรมนะครับ ต่อไปนี้ น้องดูนะ อัตราภาคชั้น 2 ถึง 9 เดี๋ยวพี่จะขอเติมหลาย ๆ อันในนี้นะครับ สังเกตตรงนี้คือ 5.5 13.5 21.5 29.5 เนี่ย อันเนี้ยมันคือจุดกึ่งกลางชั้น ถูกไหม อันนี้คือ x 1 นี่คือ x 2 นี่คือ x 3นี่คือ x 4แต่เข้าใจดีครับ เขาให้อัตราภาคชั้นมาแล้ว แต่เราจะลองดูนะ ว่าจุดกึ่งกลางชั้นเนี่ย มันตรงกับข้อมูลที่เขาให้มาหรือเปล่า ทบทวนนิดนึง อัตราภาคชั้น 2 ถึง 9 ขอบล่าง ขอบบน ขอบล่างคือ L นะครับ ขอบบน U นะครับ แล้วก็ xi ก็คือจุดกึ่งกลางชั้นนะครับขอเขียนพื้นที่นิดนึงนะ จุดกึ่งกลางชั้น นี่คือ xi ขอบล่าง ขอบบนคิดยังไง เอาอย่าลืมเอา 9 บวก 10 นะครับ หาร 2 ก็คือ 9.5 เพราะฉะนั้นนี่ก็คือขอบบน 9.5 อันนี้ก็ 9.5 นะครับ ก็คือขอบล่างของชั้นนี้นะ 17 บวก 18 ส่วน 2 อันนี้ 17.5 นั่นก็คือขอบบนของชั้นนี้ แล้วก็เป็นขอบล่างของชั้นนี้ด้วย 25 บวก 26 ส่วน 2 25.5 ก็นี่ครับ 25.5 แล้วก็เติมตรงนี้นะ กระเถิบ อันนี้กระเถิบเอง เพราะงั้นนี่จะเป็น 1.5 33.5 xi อย่าลืมนะครับ xi ก็เท่ากับขอบบนบวกขอบล่าง ส่วน 2 ฉะนั้น xi ก็คือเอา 1.5 บวก 9.5 เป็น 10 บวกอีก 1 เป็น 11 ส่วน2นะ11 ส่วน 2 ก็ได้ 5.5 อันนี้ 17 บวก 9 เป็น 26 บวกจุด 5.5 เป็น 1 ก็เป็น 27 ส่วน 2 เป็น 13.5 อันนี้ 25 บวก 17 นะครับ เป็น 3 42 บวก 1 เป็น 43 เพราะงั้นก็จะเป็นนะครับ 22.5 สังเกตนี้มันเพิ่มทีละเท่าไหร่นะพี่เริ่มจับทางได้แล้ว มันเพิ่มทีละ 8 ถูกปะ8 8 8 แล้วก็ 8 เพราะงั้นตัวนี้ออกมาก็จะกลายเป็นแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้พี่คิดเลขผิดนิดนึง ต้องเป็น 21 นะครับ 21.5 ชิป 21.5 แล้วก็ทีละ 8 ก็เป็น 29.5 สังเกตนะครับ นี่ 4 ตัวนี้มันตรงกับตรงนี้พอดีเลย เพราะงั้นนี่ก็คือฮิสโตแกรมที่สอดคล้องกับอัตราภาคชั้นพวกนี้นั่นเอง จุดง่ายเลยครับจุดยากผ่านไปแล้วจุดง่ายความถี่ครับเท่าไหร่ นี่ครับ10นี่ครับ15เห็นไหม นี่ครับเท่าไหร่เอ่ย20แล้วนี้ก็10นั่นก็คือ10 15 20 10นั่นเองความถี่หรือ f มาหาสิ่งที่น่าสนใจหน่อยเราจะหาความถี่สะสม หรือ f ใหญ่ นะ f ใหญ่ก็คือสะสมตั้งแต่ชั้นแรกนะครับเพราะงั้นนี่คือ10อย่าลืม เอา2ตัวนี้บวกกันได้ตัวนี้นะครับ ก็เป็น25 2ตัวนี้บวกกันได้ตัวถัดไป20บวก25ก็กลายเป็น45 2ตัวนี้บวกกันได้ตัวถัดไป ก็45บวกอันนี้ก็เป็น55นะครับ ไม่ยากเลยนะถูกไหม พี่เช็คนิดหนึ่งอันนี้25อันนี้45โอเค จบครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน